สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างหนักเลยนะครับ อันนี้บรรยากาศในจังหวัดเชียงรายวันนี้นะครับ วันที่ 19 นะครับ มีนาคม 2520 นะครับ ก็ถือว่ารุนแรงนะครับ เพราะว่าเกิน 150 ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมซื้อมานี่เดือนละ ก็คืออันนี้คือเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ราคา 600 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเขาโฆษณาว่ามีไส้กรอง3ชั้นมีแผ่นกรอง 3 ชั้นนะครับ สามารถกรอง PM 2.5 ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าประสิทธิภาพของเขาประมาณไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เวลาประมาณ 7:46 น.นะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสามารถลดได้มีประสิทธิภาพลดได้ระดับไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมตอนนี้ 8:25 นะครับ ขับรถมาระยะหนึ่งนะครับ นี่คือประสิทธิภาพการกรองอากาศในรถโอเคเลยนะครับ เครื่องละ 500-600 บาทนี่นะครับ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ขนาดนี้นี่โอเคเลยนะครับ จาก 160 มาเหลือ 48 เพื่อให้ชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดรถนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิดดูบรรยากาศข้างนอกว่า PM มันเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้สถานภาพฝุ่น PM 2.5 นอกตัวรถขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณ 90 นะครับ ฉะนั้นลดเหลือ 40 กว่าก็โอเคนะครับ ถือว่าประสิทธิภาพกับราคาก็พอไปได้กันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ